สนับสนุนโดย แกรนด์สปอร์ต
นี่คือช่วงสุดท้ายของรายการนี้ 168 ชั่วโมงครับ อยากบอกคุณผู้ชมว่าในช่วงนี้เรามีโอกาสได้ต้อนรับศิลปินเกาหลีอยู่หนึ่งคน ซึ่งหลายต่อหลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี ผมหมายถึงคุณ ParkYuchun คุณ ParkYuchun นั้นตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยนะครับ และเพิ่งมีมินิคอนเสิร์ตที่ผ่านมา รายการของเราโดยคุณฝ้ายธนวรรณเถามูลมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์คุณ ParkYuchun ไปร่วมชมด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมรายการ118ชั่วโมงนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยฝ้ายมีนัดสัมภาษณ์สุดพิเศษเลยนะคะ เป็นศิลปินเกาหลีที่ตอนนี้เนี่ยเดินทางมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ แล้วก็เขามาพร้อมกับโปรเจกต์พิเศษที่เอาใจแฟนๆ คนไทยโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ ต้องขอต้อนรับเลยนะคะ คุณ ParkYuchun สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแฟนๆรายการ168ชั่วโมงผม ParkYuchun ครับ
Great โอ้โห ชัดมาก คือต้องบอกว่าเราคนไทยนี่คือบางคนยังพูดไม่ชัดเท่าคุณ ParkYuchun เลยนะ นอกเหนือจากการที่ต้องแบบฝึกซ้อมในการแบบพูดภาษาไทยสื่อสารกับคนไทยให้ชัด ในการเรียนหรือว่าในการร้องเพลงที่เป็นซิงเกิลที่สำหรับในประเทศไทยโดยเฉพาะกับซิงเกิล See You Again เพลงนี้เนี่ยยากไหมคะในการทำงานในประเทศไทย
엄, 엄청 엄청 어려웠어. 발음이 그러니까 귀에 잘 안 익어서 그게 조금 초반에는 어려웠었는데 지금 다시 녹음하면은 훨씬 그때보단 잘할 수 있을 것 같아요.
ค่ะโอเค อันนี้ถือว่าเป็น part ในการที่ทำงานแล้วก็จะได้เจอกันในมินิคอนเสิร์ตเร็วๆนี้ แต่ถามถึงในประเทศไทยบ้างดีกว่าในเรื่องไลฟ์สไตล์นะคะว่าคุณยูชอนมาประเทศไทยแน่นอนว่าเคยมาหลายครั้งแล้ว อยากรู้ว่ามีสถานที่ไหนที่แบบยังไม่เคยไปหรือว่ามีกิจกรรมไหนที่อยากทำเพิ่มเติมไหมคะ
어, 로플리,
ลพบุร
원 숭이, monkey.
ี
그렇게 멀지도 않은
ไม่ไกลค่ะก็2-3
2시간.
ชั่วโมงไม่เกินนี้
거기 너무 가보고 싶어.
ค่ะถ้ายังไม่มีคนไปเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนได้ แซวแซวขอบคุณนะคะ ถามถึงเรื่องอาหารไทยบ้างดีกว่า ต้องบอกว่าชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวเวลามา ก็จะแบบมีโอกาสได้ลิ้มลองรสชาติอาหารไทย มีเมนูไหนที่คุณยูชอนเนี่ยเพิ่งทานเป็นครั้งแรก หรือว่าเมนูไหนที่ทานแล้วแบบรู้สึกชอบแล้วก็ใช่เลย
근데 그 보통 이제 똠양꿍은 다 아는데 똠양꿍 볶음밥을 처음 먹어봤는데 맛있었어요. 신기했어요. 아, 모르 ไม่รู้ไหมครับ
โอ้ จะบอกว่าอันนี้ส่วนตัวมากฝ้ายก็ชอบข้าวผัดต้มยำกุ้งอยู่แล้ว แต่ค่อนข้างเป็นเมนูที่ดีฟนะ ปกติเราจะไม่ค่อยเห็นนักท่องเที่ยวแบบหรือชาวต่างชาติทาน
아,
อร่อยโอเคค่ะ
อร่อย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูถ้าแฟนๆ เห็นคุณ ParkYuchun มาก็เป็นเมนูที่พร้อมเสิร์ฟถูกใจแน่นอนนะคะอ่ะไหนๆก็ได้โอกาสมาอยู่ประเทศไทยได้เรียนภาษาไทยแล้วฝ้ายขออนุญาตให้คุณ ParkYuchun ได้พูดอะไรเล็กน้อยๆเป็นภาษาไทยให้กับแฟนๆรายการหน่อยค่ะ
แฟนๆไทยทำอะไรอยู่
อืม
คิดถึงมากครับสบายดีไหมครับ
เออสบายดีไหม
ขอบคุณครับ
<laughs> น่ารักมาก เป็น wording สั้นๆ แต่ว่าไอ้ประโยคที่คิดถึงมากนี่แฟว่าแฟนๆละลายกันไปแล้วแน่นอน
아,
ค่ะอ่ะ สุดท้ายนี้เอาใจแฟนๆซะหน่อย ถ้าให้นิยามแฟนคลับของคนไทย คุณยูชอนอยากจะนิยามว่าอะไรคะ
어, 참 선하시고요. 그러니까 선하다라는 그 참 깨끗하시고 선하시고 그러니까 그런 마음으로 사랑을 해주시고 기다려주시니 그게 참 얼마나 더 그래 보이겠어요. 그런 마음이 어떻게 이해가 가시나요? 좀 더 그런 마음이 더 부각돼 보이는 것 같아요. 그런 것들이 참 항상 늘 감사드리고 열심히 해야겠다는 생각도 많이 들고 네.
거고 감사하실 거라고.
ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็วันนี้ถือว่ารายการ118ชั่วโมงของเราเป็นการสัมภาษณ์สุดพิเศษแล้วก็ Exclusive วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพักยูชอนมากๆที่มาพูดคุยกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณฝ้ายธนวันครับและขอบคุณคุณพักยูชอนด้วยนะครับเป็นคนที่น่ารักเป็นกันเองมากๆนะครับเข้าใจว่าคุณพักยูชอนยังคงอยู่ประเทศไทยกับเราอีกหลายเดือนเลยทีเดียวนะครับหวังว่าจะมีมินิคอนเสิร์ตอีกนะครับทั้งหมดนี้คือ 168 ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมรายการของเราพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าหลังเที่ยงคืนวันนี้ผมและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์ครับ